สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับผม โอ ฟอร์ด นะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ โอ ฟอร์ด ปทุมนะครับ วันนี้นะ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีรถกระบะ ฟอร์ด เรนเจอร์ ในรุ่น Open Cab นะครับ มา ให้นำชมกันนะครับนะฮะ ก่อนที่จะไปดูรถนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ในช่องทาง YouTube ผมด้วยนะครับ โอ ฟอร์ด ปทุมนะฮะ โอเคฮะ ไปชมกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรถ เอ่อยอดฮิตนะครับนะฮะเป็นรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับนะฮะราคาที่จำหน่ายนะครับก็คือ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะฮะรุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีดนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ได้มีการ wide body ในตัว cab นะครับ ปกติจะเจอในตัวที่เป็น สี่ ประตูนะครับ วันนี้เป็นรุ่น cab นะครับ ก็ไปชมกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เป็นชุดหน้าใหญ่นะครับนะก็จะมีไฟ แอล อี ดี ให้นะครับทำให้ดูสปอร์ตนะครับนะฮะพร้อมกับตัวไฟหน้า Mustang นะฮะอันนี้ก็คือเป็นการอัปเกรดชุดใหญ่นะครับ ก็จะมี หนึ่งคือครีบสามครีบนะครับสองก็คือเป็นตัวไข่ปลาตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น daytime นะครับ แล้วก็มีตัววงแหวนนะครับ พร้อมกับตัวเลนส์โปรเจคเตอร์พร้อมกับตาสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็คือ ชุดใหญ่เลยด้านหน้านะครับ แล้วก็ ต่อมานะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ที่เป็นรูป C นะครับ อันนี้คือบ่งบอกนะฮะในเรื่องของที่เป็นรุ่น หน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับนะฮะจะช่วยในเรื่องของเอ่อการระบายความร้อนที่อยู่ในห้องเครื่องยนต์นะครับ ลมสามารถที่จะโฟลเข้าไปในช่องนี้ได้นะครับนะฮะก็ทำให้เครื่องยนต์นะฮะ เย็นไม่ร้อนนะครับ แล้วที่สำคัญช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ ต่อมานะครับชายด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นตัวชุดกันชน แผงใต้กันชนด้านล่าง อันนี้ก็คือพ่นเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับนะฮะตัดกับตัวใต้กันชนด้านล่างเป็นดำด้านนะฮะ แล้วก็ ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อให้แสงเนี่ยกระจายนะบริเวณไหล่ถนน แล้วก็มองได้ชัดเจนดียิ่งขึ้นเลยนะครับ โอเค ต่อมานะฮะด้านบนฝากระโปรงนะครับสกู๊ปนะฮะ ทรงฟิชนะครับ ก็เป็นรูปม้านะครับ จะเป็นรูปม้าก็ได้นะฮะหรือจะเป็นตัวแรดก็ได้นะครับ เป็นสีเอ่อ บรอนซ์เงินนะฮะตัดดำด้านนะครับ ซึ่งตัวสกู๊ปนะฮะ รองรับกับตัวชุดหน้ากระจังนะครับ นะ ให้ดูกัน เต็มๆ มาดูด้านข้างนะครับ ในชุดนี้นะฮะในตัวนี้ก็คือเอ่อ เป็นแก้มนะฮะที่เป็น วายบอดี้ ที่ยืดออกมานะครับ ตัวนี้พอยืดออกมาปุ๊บใช่ไหมครับก็จะทำให้รถเนี่ยดูมีมิติที่ใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงด้านหลังด้วยนะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะฮะตัวนู้นนะฮะ ก็ทำให้รถดูมิติดูใหญ่ดูบึกบึนมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับล้อนะฮะแม็กซูดนะฮะอันนี้คือ เป็นล้อแท้เลยนะครับนะฮะ ส่วนล้อนี้ก็จะเป็นล้อขอบสิบแปดนิ้วนะฮะ ยางที่ให้ก็จะเป็นขนาดสองหกห้านะครับหกสิบขอบสิบแปด นะครับเป็นยางมอนเตอร์นะฮะ เอ ที ทู นะฮะ ก็สำหรับยางตัวนี้ก็ แก้มยางนะครับมีความ โหดและสวยงามแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถวิ่งบนถนนทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่น ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงล่างนะครับ ของรถกระบะฟอร์ดนะฮะข้างหน้าก็จะเป็น โช้คคอยสปริงนะฮะพร้อมปีกนกนะครับที่มีขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็สามารถรองรับ การน้ำหนักนะครับแล้วก็ควบคุมนะฮะตัวรถได้ดีได้หนึบนะครับนะฮะนี่นะอยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับ โช้คพร้อมสปริงนะฮะแล้วก็ปีกนกขนาดใหญ่นะฮะ รถคันนี้นะครับมีการติดตั้งฟิล์มนะครับอันนี้นะฮะฟิล์มเป็นขนาด บาหน้าหกสิบนะครับแล้วก็ที่เหลือรอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดุดูดุดันมาก ส่วนด้านบนเป็นราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราติดเพื่อความ สวยงามความโหดให้เข้ากับตัวรถที่เป็นกระบะนะครับไม่สามารถใช้งานได้นะครับตัวนี้ กันสาดด้านข้างนะครับพร้อมตัว แคป กระจกมองข้างนะครับขนาดใหญ่นะฮะ เบ้านะฮะกัน รอง มือเปิดประตู ส่วนด้านหลังนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวชุด ขยาย วายบอดี้ ด้านด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านท้ายนิดนึงนะฮะ สังเกตได้ว่าตัวซุ้มล้อนะครับคิ้วล้อเนี่ยนะฮะกับตัว วายบอดี้ เนี่ยนะครับ ยืดออกมา ถ้าเกิดนึกภาพออกนะฮะถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ชุด วายบอดี้ นะครับตัวล้อแม็กเนี่ยนะครับ มันติดลบอยู่แล้วฮะมันยืดออกมานะครับถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ใส่รับรองฮะยื่นมาเยอะมากแน่นอนแล้วก็ ตำรวจจับแน่นอนที่สำคัญ แต่พอเราใส่ชุดครอบไปเนี่ยคือมันพอดีนะฮะกับตัวคิ้วล้อจะหุบเข้าไปอีกนิดนึงด้วยครับนะฮะ ก็เวลาขับมันมันก็จะมันก็จะไม่ดีดนะฮะขึ้นมาที่มาโดนบริเวณด้านด้านข้างรถนะครับหรือตรงประตูนะฮะ โอเค ส่วนด้านท้ายรถนะครับก็มีการอัปเกรดตัวไฟใหม่นะครับ ตัว C นะฮะ แอล อี ดี นะครับ มีเบ้ารองแบบมีดาบให้นะครับ ส่วนตัวรถนะครับของเอ่อกระบะนะครับรุ่นนี้นะฮะสามารถบรรทุกได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมนะครับหรือว่า หนึ่งจุดสาม ตันนะฮะ เพราะว่า ฟอร์ดเรามีการผลิตแคสซีนะฮะ ชิ้นเดียวนะครับนะฮะที่ไม่มีการเชื่อมต่อไม่มีรอยอาร์คนะฮะก็ทำให้รถเนี่ยกระบะฟอร์ดบรรทุกได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ มาดูในห้องโดยสารครับ ต้องบอกก่อนว่า ปกติในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับมันจะเป็นตัวเบาะเบาะเบาะผ้านะครับอันนี้เราเปลี่ยนเบาะหนังให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ลูกค้าชอบนะครับเป็นขีบสีน้ำเงินนะครับ สีสีน้ำเงินหรือจะเลือกสีแดงสีส้มได้หมดเลยนะครับอ่า แล้วก็ส่วนหน้าจอนะครับก็จะเป็นจอแบบ ทัชสกรีน แปด นิ้วนะฮะรองรับ Apple CarPlay นะครับนะ Android Auto สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะครับนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะใช้แมปในมือถือลิงก์เข้าไปที่หน้าจอได้ด้วยนะครับนะฮะ พอรุ่นนี้ไม่มี ระบบ Navigator มาจากตัวรถแต่เราสามารถใช้โทรศัพท์เชื่อมต่อเข้าไปที่หน้าจอนี้ได้นะครับ ระบบแอร์นะครับเป็นแบบ manual นะฮะแล้วก็เกียร์หก speed พวงมาลัยไฟฟ้าครับนะฮะ ขับเร็วนะฮะขับเร็วปรับหนึบนะฮะขับช้าปรับเบาให้นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ multifunction นะครับบนพวงมาลัยมีให้ครบเลยนะครับนะฮะ อันนี้สีแดงๆนั่นคือสวิตช์ตัวไฟตัดหมอกนะครับ โอเค ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ รถกระบะ ฟอร์ดนะครับ Ranger นะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับผมโอฟอร์ดปทุมนะครับนะฮะแล้วก็ส่วน อยากจะ add ไอ ดี ไลน์นะครับก็ add เข้ามาได้ที่ เอ็น อี ดับเบิลยู โอ หนึ่ง เก้า สอง นะครับนะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะชมนะฮะการบันทึกภาพหรือว่ารีวิวนะฮะย้อนหลังนะฮะ ก็เข้าไปในช่องทาง YouTube ก็ได้หรือเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ผมเข้าไป ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นเรียงมันตับลงมาให้เลยให้ดูเลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับนะฮะลูกค้านะแล้วเดี๋ยวคันต่อไปจะมีทีเด็ดยังไง นะฮะโปรดรอชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ